มันมันบ่สิ้นสุด
สวัสดีครับวันนี้
มันสิ้นสุด
เรามาร่วมประเพณีบุญข้าวสากวัดที่วัดศรีละอาด
เอาจั่งซี้ซะ
บ้านคำจันทร์อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
งานนี้
บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
สิไปเฮ็ด ค่ะบุญข้าวสากก็คือเดือนสิบเพ็งมันเป็นประเพณีของชาวอีสานเฮาชาวพุทธของเฮา
เป็นวัน กตัญญูกตเวทีที่ลูกเต้าสิได้ตอบแทนบุญคุณของพ่อของแม่
ของญาติผู้
ผู้ล้มเสียหายตายเสียจากไปบรรพบุรุษ ผู้ที่ล้มเสียหายตายจากไปนั่นแหละมื้อนี้วันเป็นมื้อดีวันลูกหลานสิมาได้ มา เอาเอาหาอาหารมา
ให้
ความเชื่อ
มาไหว้บรรพบุรุษ
เป็นความเชื่อของเฮาคือกัน
เป็นความเชื่อของโบราณโบราณที่มาตั้งแต่โดนแล้ว
ของชาวของชาวอีสานเฮา
ถ้าบ่มาก็ย้านพ่อแม่บ่ได้กินปู่ย่าบ่ได้กินก็ต้องมา
ครับถือว่าเป็นบุญกตัญญูเนาะ
จ้า
จ้าจ้าจ้า
เป็นบุญที่ลูกหลานสิแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไป
ครับอ่าสิ่งที่ต้องเตรียมนี่มีหยังแหน่ครับคุณแม่
สิ่งที่เตรียมอย่างแน่สิ่งที่เขาเตรียมมีอย่างแน่
ฮะ
เตรียมหยังแม่
อาหารทุกสิ่งทุกอย่างแม่นหมดเลย
ที่กินได้
มีอันไหนก็มาไปหมากผู้บุรีเป็นอาหารหวานข้าวมีหมด
ที่คนกินได้แม่น
ที่ที่คนกินได้ที่เฮากินได้แม่นหมด
เขาเรียกว่าห่อเขาใหญ่เป็นบ่
แม่นเฮาเขาใหญ่เฮาเขาน้อย
เออ เรียกว่าห่อเขาใหญ่โบราณว่าห่อเขาใหญ่
ห่อหยาดน้ำห่อหยาดน้ำ
เฮาญาติน้ำ
ห่อหยาดน้ำห่อเขาใหญ่ ห่อเขาใหญ่ไม่พาแล้วก็ห่อหยาดน้ำ หาบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
หาญาติผู้เฮาสิตายแล้ว
หาญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ใดอยู่ตรงไหนก็เอิ้นมากิน
เออให้มารับเอาสู่ผู้สู่คน
ความเสียของชาวอีสานเฮา
ตามความเชื่อของประเพณีอีสานบ้านเฮาที่เคยเฮ็ดเคยทำมาตั้งแต่โบราณกาลต่างๆพุ่นละดึกดำบรรพ์พุ่นละเคยเฮ็ดมา
ถ้าผู้ใดบ่มาคิดว่าพ่อแม่สิบ่ได้กินปู่ย่าสิบ่ได้กินผู้ที่เพิ่นตายแล้วนะคันผู้ใดบ่มาบ่ได้
เออ
ที่ถือกระต้ามาคันญาติบ่มาก็บ่ได้ลูก
ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญเนาะครับเนาะขาด
เป็นประเพณีสำคัญ
จ้าจ้า สำคัญสำคัญมากๆเลยล่ะ
ของชาวไทยเฮา อีกประเพณีหนึ่ง